นี้เราอยู่กันที่งานเสน่ห์วาวีแหล่งชาดีถิ่นกาแฟดังค่ะ งานนี้มีตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ เป็นงานที่รวมแบรนด์ท้องถิ่นเกี่ยวกับกาแฟนะคะ ไว้ตรงนี้เลย ในงานมีทั้งเวิร์กช็อปเกี่ยวกับกาแฟการปลูกการจัดการสวน แล้วก็การทำกาแฟการแปรรูปนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ วันนี้เรามาชิมกาแฟกันค่ะ บูธนี้นะคะเป็นของอาจาคอฟฟี่ค่ะ วันนี้เรามาชิมทั้งแบบ wash แล้วก็แบบ honey เลยนะคะ ใครสายกาแฟแนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะ กาแฟรสชาติดีมากๆ ทุกๆ ซุ้มเขาจะมีให้เราชิมนะคะ กาแฟที่เราจะมาชิมส่วนใหญ่จะเป็นคั่วอ่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ริมรสกาแฟได้อย่างเต็มที่ค่ะ กาแฟหอมมากๆเลยค่ะ ส่วนเวิร์กช็อปเกี่ยวกับสวนกาแฟการแปรรูปนะคะ จะอยู่ด้านหลังเวทีนะคะ วันนี้ยังไม่ได้ไปถ่ายให้ดูค่ะ รีบมาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆ พี่ๆ ได้ดูกันก่อนนะคะมาต่อกันเลยที่ซุ้มที่สองค่ะ อันนี้ก็ลองมาชิมซุ้มที่สองนะคะ ชิมเยอะไม่ได้ค่ะ พี่เขาก็จะมีขายของฝากด้วยนะคะ แบรนด์นี้จะเป็นของพี่นุชนะคะ ชื่อแบรนด์นุชดอยช้างค่ะ พี่ๆ ทุกคนที่อยากจะมาอุดหนุนมาอุดหนุนกันได้นะคะ กาแฟดริปกันต่อเลยค่ะ งานนี้นะคะเหมาะกับคนรักกาแฟมากๆเลยค่ะ ใครเป็นสายกาแฟนะคะ แนะนำให้มางานนี้เลยค่ะ หนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวนะคะ วันนี้ไปเจอน้องๆเขาแสดงด้วยค่ะ ไปดูกันเลย ชมทั่วงานเสร็จแล้วแวะมาซื้อของฝากกันค่ะ วันนี้จัดแมคคาเดเมียไปหนึ่งห่อค่ะ ฝากพี่ๆทุกคนมาเที่ยวงานนี้กันเยอะๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ